สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับครูเที่ยงนะครับผมในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก สิบหก นะครับในอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากตอนกลางวันได้ส่งไป อ่า Casio แอล เค สองศูนย์หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ตัวนี้สิมา รีวิวนะครับก่อนส่ง Yamaha PSR-E สี่สามสาม นะครับเป็นรุ่นก่อนที่จะมาเป็น สี่ อ่า สี่สี่สาม สี่ห้าสาม แล้วก็ สี่หกสาม แล้วก็ปัจจุบันเป็น สี่เจ็ดสาม นะครับรูปลักษณ์หน้าตาก็คล้ายๆกัน นะครับผมตัวนี้จะส่งไปที่คุณพ่อเทพประสิทธิ์นะครับ ที่ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับผมอ่ะคุณพ่อเป็นสั่งเข้ามาพร้อมกับ ยู เอส บี นะครับผู้แถม ยู เอส บี ให้พร้อมนะครับแล้วก็สั่งขาตั้งเข้าไปนะครับเดี๋ยวครูเที่ยงจัดการส่งให้มืออื่นนะครับผม เครื่องนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับเป็นเครื่องมือสอง ลงจังหวะได้ทั้งหมดห้าจังหวะนะครับถ้าเป็นตระกูลอ่าถ้าเป็น สี่ห้าสาม สี่หกสาม สี่เจ็ดสาม จะลงได้สิบเนาะตัวนี้สิลงได้แค่ห้านะครับ อ่าก็คือเซฟไว้ได้สี่ปุ่มคือกันนะครับ ใส่ระบบแบงค์คือกันนะครับมีแปดแบงค์ นะครับแต่ละแบงค์มีสี่ปุ่มนะครับผมอ่าคุณยังสิลอง สิเล่นให้เบิ่งเนาะอันนี้แบงค์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ปุ่มแรกสิเป็นเสียงออร์แกนนะครับผม เสียงปุ่มที่สองครับเสียงแซก เสียงกีตาร์ ปุ่มที่สี่เสียงโหวต โซโล่ โซโล่มันจะเป็น เอ บี นะครับถ้าเขาอยากโซโล่กลับมาหมอเก่าต้องโซโล่สองเทือ อ่ามันจะเป็นเหมือนกับหน้ากระดาษพลิกไปพลิกมานะครับถ้าเขากดทีเดียวมันจะพลิกไปหน้าสอง นะครับถ้าเขาอยากถ้าเขาอยู่หน้าหนึ่งเขาอยากให้มันมาหน้าเก่าเขาต้องกดสองเทือมันจะไปปุ๊บแล้วมันก็จะพลิกกลับมาหน้าเก่านะครับผมเนี่ยปุ่ม fill อ่า main A main auto fill ตัวนี้นะครับ เสียงแซก อ่าที่นี่ ถ้าสมมติว่าเล่นไปปุ๊บเขาอยากเปลี่ยนจังหวะแม่นบ่ครับไปไปจังหวะหมอลำคุณยังตั้งไว้ที่แบงค์ที่สองกดกดคำว่าแบงค์ปุ๊บแล้วก็บวกเข้าไปเป็นเลขสองแต่ว่ายังบ่เปลี่ยนนะครับเขาต้องกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งในสี่ปุ่มก่อนอ่าถ้าว่าคุณกดปั๊บ อ่าครับ เปลี่ยนจังหวะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นจังหวะหมอลำเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เล่นได้เลยนะครับผม เสียงกีตาร์ อ่าแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนจังหวะต่อไปนะครับเพราะกด back แล้วก็บวกเข้าไปเป็นแบงค์ที่สามนะครับกด อ่าอันนี้คือเป็นโบโลอีกโบโลนึงนะครับอ่าทีนี้เขากลับไปแบงค์ที่สี่ก็ลองบวกเข้าไป กดเข้าไปนะครับปึ๊บอ่าถือว่าตัวนี้คือแบงค์ที่สี่ใช่ไหมครับต่อไปแบงค์ที่ห้าเท่ากับ สามารถบันทึกจังหวะแต่ละจังหวะลงไปได้นะครับนี่ครูเตียงสีเขียนเบิ้งนะครับผมวิธีการ save save จังหวะลงไปในแบงค์นะครับอ่าส่วนครูเตียงกลับมาเริ่มแบงค์ที่สามเนาะอ่ะครูเตียงกลับมาแบงค์ที่สามแล้วกดปุ่มที่หนึ่งปุ๊บ นี่สังเกตว่าตอนนี้จะเป็นจังหวะโบริโลนะครับจังหวะโบริโลที่นี่ครูเตียงสิไปหาจังหวะครูเตียงมาเข้าสไตล์ อ่าแล้วข้อมูลหาครับนี่หมอลำได้แล้วลำวง อ่าแบงค์ที่สามครูเตียงจะเป็นลำวงแต่ว่าสังเกตว่ามันจะช้านะครับเขาต้องเอาเขามากด อ่าบวกเข้าไปตรงนี้ อ่าลำวงก็จะประมาณสักร้อยกว่านะครับ อ่าประมาณสักร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่าเมื่อได้แล้ว อ่าแล้วไป คุณจะเซฟไว้ปึ๊บเนี่ยจะครับปุ่มที่หนึ่งเรียบร้อย จะไปปุ่มที่สองนะครับปึ๊บ อ่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังเซฟอยู่นะครับ ปุ่มที่สอง อ่าครับ อ่าส่วนตัวอันนี้คือจังหวะเฮาสิได้ในแบงค์ที่สามแล้วคือเสียงคือจังหวะรำวงแม่นบ่ครับ อ่าเฮาได้ละเฮาก็แต่งเสียงนะครับเฮ็ดเสียงต่อไปนะครับผู้ใดก็สิใส่เสียงเป็นเสียง อ่าแซกโซโฟนไว้ให้นะครับเสียงแซกโซโฟนเฮากลับไปเอามาจากไสเฮาไปเอามาจากแบงค์ที่สองนะครับกลับไปแบงค์ที่สองใหม่ นะครับเฮาก็กด อ่าเราได้แซกปุ๊บเฮาก็กดแบงค์ไปแบงค์ที่สามแล้วก็มากด กดตัวนี้ครับ memory หรือแบงค์เนี่ยกดค้างไว้แล้วก็ไปปุ่มที่สอง ปุ๊บ นี่ อ่าเสียงแซกจากแบงค์ที่สองมันก็สิย้ายมาอยู่แบงค์ที่สามนะครับโดยอยู่ปุ่มที่สองเหมือนกัน อ่าสังเกตว่าครับมันก็จะอยู่มันก็จะมาอยู่ปุ่มที่สองเหมือนกันนะครับนี่มาแล้ว แต่จังหวะยังเป็นจังหวะอันนั้นอยู่นะครับจังหวะยังเป็นอ่า หมอลำอยู่เขาต้องมาเปลี่ยนจังหวะ ปึ๊บนะครับเขาก็เข้ามาสไตล์ สไตล์แล้วก็หมุนไปที่จังหวะรำวงอ่ามาเปลี่ยน tempo ให้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกัน อ่าเห็นไหมครับได้แล้วครับ เอาก็ save ไว้ อ่าโอเค อ่าได้สองเสียงแล้วครับตอนนี้ได้เป็นอ่า อ่ากำลังกำลัง save อยู่นะครับกำลัง save อยู่ ได้มาครับได้ละนะครับที่นี่เขาได้เสียงออร์แกนแล้วเสียงแซกแล้วจังหวะรำวงนะครับเขาจะไปเอาเสียงกีตาร์เขาก็ กด Bank กลับไปแบงค์ที่สองใหม่นะครับ อ่าแล้วก็มากดแบงค์ใหม่แล้วก็ไปแบงค์ที่สามแล้วก็กด บันทึกไปที่ปุ่มที่สาม นี่เสียงกีตาร์ก็จะย้ายมา เสียงกีตาร์ก็จะย้ายมาอยู่ที่ อ่าแบงค์ที่สามปุ่มที่สามนะครับเรียบร้อยนะครับผมนี่คือวิธีการ save นะครับครูเที่ยงสาธิตให้เบิ่ง นะครับแต่ว่าครูเที่ยงคือแต่งไว้ให้เพื่อนนะครับว่าเออทุกๆอ่าอยู่ในห้าแบงค์นะครับเพราะว่าลงในหาจังหวะก็จะมีห้าแบงค์เนาะ นะหากมาแต่งจังหวะครับบัดนี้มาเลือกจังหวะเป็นรำวงนะครับแล้วก็มาปรับความเร็วให้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่วิธีการตั้ง วิธีการตั้งนะครับต้องตั้งความเร็วให้ซ้ำกันนะครับ บ่ซั้นนี่มันก็สิกระโดดไปกระโดดมานะครับเวลาเราเล่นนะครับ นี่คุณเองลองเล่นเดี๋ยว บันทึกนะครับ รุ่นนี้เป็น อ่าเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น สี่หนึ่งสามเนี่ยยังจะเป็นแบบลงแบบผ่าน host ก็คือลงผ่านคอมอยู่นะครับรุ่นนี้เริ่มอ่าใส่ใส่สบายแล้วนะครับ นะครับเนี่ยครับสังเกตว่าทุกปุ่มก็จังหวะซ้ำกันนะครับเนี่ยเพราะเขา save ไว้ว่าหั่นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าปุ่มที่สี่ ทีนี้ครูเที่ยงอยากได้เป็น อ่ากลับไปเอาเสียงโหวตเหมือนเดิมก็กลับไปที่ กด Bank แล้วก็กลับไปเลขสองแล้วก็เลือกเสียงโหวต นะแล้วก็กด Bank ไปปุ่มที่ไป ไปแบงค์ที่สามก็กด save เห็นไหมครับเขา save เราต้องการ save จังหวะนะครับ จังหวะ แต่ละจังหวะแบงค์หนึ่งนะครับแบงค์หนึ่งให้ได้ หนึ่งจังหวะสี่เสียง แบงค์หนึ่งหนึ่งจังหวะ นะครับได้สี่เสียงนะครับ อ่ะความเร็ว เดี๋ยวบ้านจะเปลี่ยนจังหวะนะครับ ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กด Bank ไว้ save เหมือนเดิมนะครับนี่ได้แล้วครับจังหวะที่สามนะครับ จังหวะแรกเป็นโบเลโรจังหวะที่สองหมอลำจังหวะที่สามอ่ารำวงนะครับนี่จังหวะที่สามอยู่ในแบงค์ที่สาม นะครับเรียบร้อยนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้เลย นะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงได้อันนี้คือแบงค์ที่สามนะครับเขาอยากกลับไปแบงค์ที่สองเขาก็กดใหม่กดแบงค์แล้วก็กลับไปเลขสองเหมือนเดิม สตาร์ทนะกลับมาแล้วนะครับหรือว่าจะกลับไปแบงค์หนึ่งก็กดแบงค์กลับไปเลขหนึ่งนะครับแล้วก็กด น่าเห็นป่ะครับ ง่ายๆนะครับใช้ง่ายๆนะครับอยู่เขาใส่เขาใส่แบงค์เป็นตัว เป็นตัวควบคุมนะครับเป็นตัวเป็นตัว control นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมวิธีการใส่นะครับหรือวิธีการโหลดก็คือกดฟังก์ชันค้างไว้นะครับ อ่าฟังก์ชันค้างไว้มันจะขึ้นว่าโหลดสไตล์นะครับก็มากด ปุ่ม execute นะครับปึ้งนี่นะครับก็จะเจอจังหวะมากมายนะครับจังหวะมากมายเขากันโหลด เขาจะโหลดจังหวะใดเขาก็กดเขาก็เลือกปุ๊บเขาก็กด execute ปุ๊บอีกทีนึงมันก็จะถามว่าให้ไปไว้ที่ตรงไหน นะครับอย่าลืมว่าเวลาเขาเซฟไปปุ๊บมันจะไปทับอันเดิมนะครับผมมันจะไปทับจังหวะเดิมที่ที่เราเซฟไว้ นะครับแต่เขาสิใส่จังหวะเก่าเขาต้องกลับไปโหลดอีกนะครับผมประมาณนี้นะครับเนาะคร่าวๆนะครับแต่ว่าห้าจังหวะนะครับที่จังหวะห้าจังหวะที่ครูเที่ยงเอาลงไว้มีอ่าบิ๊กโบลิโลหมอลำลำวง ภูไทย สามชานะครับอ่ะหาจังหวะนี้น่าจะ ครบถ้วนนะครับ จังหวะอ่าแบงค์แบงค์ที่สี่จะเป็นภูไทยนะครับแบงค์ที่ห้าจะเป็น อ่าชาชาชานะครับผมอ่าเดี๋ยวครูเที่ยงพาแต่งนะครับมาแบงค์ปุ๊บ ที่นี่ไปแบงค์ที่สี่นะครับเข้ากับไปแบงค์ที่สี่ นะครับแบงค์ที่สี่แสดงว่าแบงค์ที่สี่นี้อ่ายังไม่ได้แต่งนะครับแบงค์ที่สี่ยังไม่ได้แต่ง เขาก็เขาก็สามารถเลือกแบงค์ที่สี่ปั๊บ แล้วก็ไปเลือกสไตล์เลือกเป็น อ่า อ๋อแบงค์ที่สี่เป็นเป็นชาชาชาเรียบร้อยนะครับ อ่า แบงค์ที่สี่เป็นชาชาชาทีนี้มาแบงค์ที่ห้านะครับผู้ที่แต่งไว้น่าจะประมาณห้าแบงค์ นะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็น จังหวะนะครับแบงค์ที่สี่เดี๋ยวนะครับแบงค์ที่สี่ให้เป็นเป็นภูไทยนะครับมันจะได้เรียงลำดับนะครับ อ่าภูไทย แต่ว่าจะต้องความเร็วจะต้อง สายจักหน่อยนะครับ เอาเอาจะประมาณร้อยหนึ่งนะครับภูไทย อ่าภูไทยร้อยหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้กำลังเซฟนะครับ อยู่แบงค์ที่แบงค์ที่สี่ อ่าได้แล้วนะครับ ที่นี่กลับไป Bank ที่สามใหม่นะครับ อ่าคุณอยากเอา Bank เอาเสียงนี้มาไว้ที่ Bank ที่สี่คุณเองกะ ปึ๊บแล้วก็ไปกดกดตรง Bank แล้วก็ไป Bank ที่สี่นะครับแล้วก็มา แล้วก็มา save ลงปุ่มที่หนึ่งนะครับแต่ว่าจังหวะมันยังว่าเป็นผู้ไทยมันบ่ครับเขาต้องไปเลือกจังหวะเป็นผู้ไทย นะครับวิธีการ save กะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในหนึ่งแบงค์นี่ขอให้เป็นจังหวะเดียวกัน นะครับอ่ะขอให้เป็นจังหวะเดียวกันนะครับจะแต่งความเร็วอย่างกะ ให้มันให้มันซ้ำกันนะครับผมอ่าตอนนี้คุณเทียงกันเลยละความเร็วหนึ่งร้อย นี่คุณเทียงกัน save ไปปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวขอ เวลาบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับนะท่านใดสับสนก็ค่อยๆเบิ่งนะครับเด้อเพราะคุณยังเสียอธิบาย ตอนนี้กำลังอธิอ่ากำลังเฮ็ดวิธีการ save อ่าจังหวะนะครับจังหวะภูไทยลงในแบงค์ที่สี่นะครับตอนนี้นะครับ ปุ่มที่สี่เสียงโหวต อ่า เห็นป่ะครับ ทีนี้เสียงอยากได้เสียงอย่างไรครับเสียงแซกอ่ะเขาก็กลับไปเอาแบงค์ เราไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับเรากลับไปเอาแบงค์แบงค์เดิมที่เราที่เราทำไว้แล้วนะครับเนี่ยเสียงแซก อ่าเราก็ได้แล้วเราก็ไปแบงค์ที่สี่นะครับกดแบงค์แล้วก็ไปเลขสี่แล้วก็มา save ไปปุ่มที่สองเลย อ่าเห็นป่ะครับ คือเขาบ่จำเป็นต้องไปสั่งไปสั่งเสียงใหม่แต่ละแบงค์นะครับเขาใส่เสียงที่เขาเฮ็ดไว้แล้วเขาดึงไปนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนจังหวะ นะครับเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนความเร็วให้ได้เท่าที่เราต้องการนะครับผมนี่วิธีการ นะครับปุ๊บนี่ได้ละลำวงคุณเองก็จะปรับความซาลง ได้แล้วครับเสียงแซก จังหวะภูไทยใน แบงค์ที่สี่ นะครับ ครับ ปึ๊บมา มาแล้ว นะครับทีนี้เขาอยากได้เสียงกีตาร์เขาก็กลับไปเอาแบงค์ที่สามคือเก่ากดแบงค์กลับไปเลขสาม นะครับกดแบงค์ที่สาม กดแบงค์มานะครับกลับไปไปเลขที่สี่บัดนี้กดแบงค์ตอนนี้ค้างไว้ครับแล้วก็กดเลขสาม เพื่อที่เราจะ save เสียงกีตาร์ไปไว้ที่ปุ่มที่สามนะครับ แบงค์ที่สี่อย่าลืมว่าเขาเขาต้องเบิ้งแบงค์นำนะครับ เราต้องดูแบงค์ด้วยบัดนี้เขาจะกลายเป็น save ทับอันเก่า save ทับอันเก่าไปเรื่อยๆนะครับมันสิหาบ่เห็นนะครับ ก็มาเลือกสไตล์ หมุนไปที่ภูไทยปรับความเร็วนะครับความเร็วตรงนี้นะครับ tempo ตรงนี้ หนึ่งร้อยเขาก็ปรับมันซ้ำกัน ปุ่มที่สามปุ๊บนะ นี่ครับใส่ง่ายครับผม ลองเล่นมั้งครับ อ่าครับได้แล้วครับ อันนี้คือ Bank ที่ Bank ที่สี่นะครับ ต่อไปเขาแบงค์ที่ห้าเขาก็กด Bank ปุ๊บ อ่าได้เสียงออร์แกนเขาจะไปใส่เสียงหาเขาก็กด Bank ปุ๊บไปเลขที่ห้าปุ๊บเขากลับมา save ไว้ปุ่มแรก นี่มาแล้ว เสียงออร์แกนจะมาปุ่มที่ห้าป่ะครับอ่ามาแบงค์ที่ห้าแล้ว แบงค์ที่ห้าปุ่มที่หนึ่ง เราบันทึกแป๊บหนึ่งครับ อ่าโอเคมาแล้ว จังหวะเขาจะเป็นจังหวะช้าๆป่ะครับเราก็ไปเลือก จังหวะช้าๆ ช้าๆนะครับ อ่าอันนี้จะอยู่ในกลุ่มซองนะครับผม <laughs> อันนี้อันนี้อยู่ในกลุ่มซองนะครับเดี๋ยวอธิบายอธิบายกลุ่มซองนะกลุ่มซองนี่ก็คือการเล่น MIDI นะครับ MIDI ที่อยู่ในเครื่องนะครับ MIDI อยู่ในเครื่องเอาลงเครื่องไว้แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาภูไทยก่อน กลับมาที่จังหวะนะครับนี่ช้าช้าช้า อ่าคุณเดี๋ยวจะเซฟไปปุ่มที่หนึ่งนะครับช้าช้าช้าปุ่มที่หนึ่งนะ เซฟไปปุ่มที่หนึ่งปุ๊บอ่า เสียงออร์แกนนะครับ อย่าลืมว่าเขาต้อง เขาต้องเบิกความเร็วนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่เท่าไหร่นะครับ ความเร็วประมาณนี้นะครับเขาก็อยู่ให้บ่ต้องให้เร็วหลายเลยนะครับความเร็วมันให้อยู่ประมาณจักร้อย สามสิบห้าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เขาก็เซฟไว้ ได้แล้วนะครับเสียงที่หนึ่งนะครับ ออกแบงค์ที่ห้าเอากลับมาแบงค์ที่สี่มาเอาเสียงแซก แล้วก็ไปแบงค์ที่ห้านะครับแล้วก็บันทึกนะครับเอาเสียงแซกไปนะครับ ตอนนี้เสียงแซกเอามาอยู่ที่ปุ่มที่สอง แบงค์ที่ห้านะครับ โอเคนะครับได้มาแล้วมาเปลี่ยนจังหวะภูไทยความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบห้า บ่ต้องเล่นเร็วหลายครับเซฟปึ๊กนาน ได้แล้วออร์แกน แซกนะครับในแบงค์ที่ห้านะครับแบงค์ที่ห้าอ่าอธิบายซาๆจักน้อยเนาะเพื่อผู้ใด อยากเอาไปใส่นะครับอยากเอาไป ฝึกทำนะครับสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับหรือทีนี้ เราจะเอาเสียงพิณหรือว่าเสียงกีตาร์อยู่ใน แบงค์ที่สี่มาไว้ที่ ปุ่มที่ สามแบงค์ที่ห้าทำเหมือนเดิม นะมาแบงค์ที่ห้าปุ๊บกด ตัวนี้ค้างไว้แล้วก็กดเลขสามปึ๊ก นะครับ เราบ่ต้องไปแต่งเสียงนะครับ เพราะว่าเราแต่งไว้แล้วนะครับ เอาใหญ่มาซื้อนะครับ เลือกจังหวะภูไทย ร้อยสามห้า แบ่งสิบ อ่าแต่นี่คุณยังจะใช้ปุ่มปุ่มที่ห้าอ่าปุ่มที่สี่เนี่ยในแบงค์ที่ห้าเนี่ยคุณยังจะใส่เป็นเสียงเสียง blast นะครับผมเสียง blast เสียง blast ก็คืออยู่ในกลุ่มนี้นะครับเขาเบิ่งเสียงตัวนี้เนี่ย หนึ่งสามสามนะครับพอกดไว้ปุ๊บ หนึ่งสามสาม อ่าคุณยังได้แล้วนะครับคุณยังก็จะมาเซฟไว้ที่ปุ่มที่สี่ปุ๊บนานเห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ จังหวะช้าๆก็จะมีออร์แกนแซก กีตาร์แล้วก็เครื่องเป่านะครับ โอเคนะครับทั้งห้าแบงค์ครบแล้วนะครับทีนี้แบงค์ที่หกอ่ะอยากเพิ่มยังก็ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับผมหก เจ็ด แปดเลยอีกสามแบงค์นะครับตอนนี้ครูเที่ยงทำไว้แค่ ห้า ห้าแบงค์เพราะว่ามันมีหาจังหวะนะครับแบงค์ที่หนึ่งต่อไปแบงค์ที่สอง ต่อไปแบงค์ที่สาม อ่าแบงค์ที่สามเป็นรำวงต่อไปแบงค์ที่สี่ ภูไทยต่อไปแบงค์ที่ห้า โอเคนะครับครบ ครบทั้งห้าแบงค์นะครับอันนี้คือใส่การใส่เลยๆนะครับผมโอเคครับตัวนี้ท่านใด อ่าที่ส่งเนาะท่านใดสนใจกับคีย์บอร์ดพอจะเป็นมือหนึ่งมือสองก็ลองโทรมาติดตามได้นะครับโทรมาสอบถามได้ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับเบอร์ครูเที่ยงครับขอบคุณครับ